กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับรายการร่วมคิดร่วมทำร่วมสุข กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจภาณุวิชญ์ ชาวระนองลำดับที่แปดสิบห้า ทำไมเราต้องอยู่ร่วมกัน ร่วมคิด ร่วมทำ เราทุกคนไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม อยู่ด้วยกันย่อมเกิดปัญหา ดังปรัชญาปรัชญาของท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทั้งหลาย ช่วยกันคิดช่วยกันทำ แม้จะมีการถกเถียงกันบ้าง แต่เถียงรากฐานของเหตุผลและเมตตา ตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันภัยอันตรายต่างๆในสังคม เป็นภารกิจของตำรวจ แต่การดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพนั้น ตำรวจไม่สามารถดำเนินงานเองได้เพียงลำพัง ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน ชุมชน โดยตำรวจเข้าไปดำเนินการสร้างแนวคิด การมีความร่วมมือของประชาชน สร้างประชาคม สร้างความร่วมมือในการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในชุมชน ให้ทุกคนในชุมชนออกความคิดเห็นกัน เช่น จะสร้างความคิดเห็นในทุกคนให้เข้าใจถึงโทษของยาเสพติด ให้เห็นว่ายาเสพติดมีโทษร้ายแรง ทำให้เด็กเสียอนาคต เราต้องสร้างความคิดนี้ให้กับคนในชุมชน ให้เด็กได้สนใจทำสิ่งอื่น ออกกำลังกายไม่มั่วสุมกัน ทุกคนต้องร่วมความคิด ร่วมทำ ถึงจะออกมาดี